Good morning student grade three Morning ค่ะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ How are you today?
I am happy and you?
I am happy ค่ะ What day is today?
Today is Friday
Day is
of September two thousand twenty-one.
อ๋อเดือนใหม่แล้วนะคะ เข้าสู่เดือน เดือนอะไรเอ่ย
กันยายน
กันยายนถูกต้อง
กันยายน
กันยายนค่ะ
แล้วนะคะ เข้าสู่เดือนกันยายนได้สามวันแล้ว วันนี้วันที่สามของเดือนกันยายนนะคะ อีก
วันนี้วันศุกร์
อ๋อ วันศุกร์ด้วยนะคะ อีกกี่เดือนจะสิ้นปี เร็วไหมใกล้จะสิ้นปีเร็วไหมคะ
ช้ามากเลยครับ
ช้าตรงไหนอะ teacher รู้สึกว่าเพิ่งจะปีใหม่
แต่ แต่ละวัน
เพิ่งจะปีใหม่ไปเมื่อกี้เองแป๊บเดียวเอง จะสิ้นปีแล้วจะปีใหม่อีกแล้ว
ว่าผมผมผมจะกว่าจะวันหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยเออมันมันแบบมัน
มันมันนานมากเลยใช่ไหมคะกว่าจะหมดวันหนึ่งเนี่ย
แบบมันมันนาน นานครับ
ตอนนี้คุณอินซีจะให้ teacher ตีลังกาสอนอย่างนี้แล้วนะคะ
ว่าไม่นาน
teacher ต้องตีลังกาสอนคุณอินซีแบบนี้แล้ว
สิ
อ๋อวันนี้คุณพึกไปไหนนะ ไม่เห็นคุณพึกเลย
ออกไปแล้วมั้งครับ
อ๋อคุณพึกเข้าเรียนอยู่ใช่ไหมคะเมื่อเช้า
เข้าเรียนแต่ตอนนี้ออกไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะอ่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาการงานนะคะ Home Economics เรื่อง เรื่องอะไรเอ่ย ไม่รู้ครับ อ่า เรื่องหนูปลูกผักสวนครัวนะคะ
หรือว่าพลเมือง
ไม่พลเมือง teacher ไม่ได้สอนพลเมืองป สาม teacher สอนการงานนะคะเอ่อของนักเรียนจะอยู่หน้าที่สามสิบ
teacher ครับหน้าที่อะไร
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ด
นักเรียนเคยปลูกผักสวนครัวไหมคะ เคยไหม
เคยค่ะ
อ่ะเคยปลูกผักชนิดอะไรบ้างคะนักเรียนรู้จักชื่อไหมคะ
เคยครับเคยครับ
ปลูกอะไรเอ่ย
ปลูกผักปลูกจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้
แล้วก็ปลูกกับคุณกิจใช้
อ๋อใครเคยเคยปลูกผักบุ้งบ้าง
แล้วเคยปลูกกับคุณนายจิต
teacher ครับวิชาอะไรนะครับ
การงานค่ะ
โอ้ค่ะ
ครับ
การงานอาชีพเห็นไหมคะ การงานอาชีพปสาม
ป๊า
หนูปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวนั่นเอง ผักสวนครัวนะคะก็คือ เป็นพืชที่ปลูกเพื่อนำมารับประทานนะคะ รับประทานเป็นอาหารของเรานั่นเอง เรียกว่าผักสวนครัว ใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกน้อยนะคะ สามารถแบ่งตามลักษณะการนำมาประกอบอาหาร ได้ สี่ประเภท อ่ะประเภทแรกนะคะ ใช้รับประทาน เอ่อช่วงที่เป็นลำต้นนะคะ รับประทานผล ประเภทที่สามก็คือ รับประทานหัวนะคะ รับประทานหัวแล้วก็ประเภทที่สี่ อ่าหัวหรือรากนั่นเองนะคะ ประเภทที่สี่ก็รับประทานดอกนะคะ ประเภทรับประทานดอกเป็นอาหาร เรามาดูประเภทแรกก่อนนะคะ ประเภทแรกที่ รับประทาน ใบและลำต้นเป็นอาหารนะคะ ก็จะมีผักชี ผักบุ้ง ผักคะน้านะคะ กวางตุ้ง ผักทั้งสี่ชนิดที่ teacher พูดมานักเรียนรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะผักชีรู้จักไหม
รู้จักครับ รู้จักครับ
ส่วนมากเราจะเห็นผักชีประกอบกับอาหารประเภทไหนคะ
ไม่เคย ผมไม่เคยนะ
ผักชีนักเรียนเคยเคยทานลาบไหมลาบหมู
รากผักชีครับ
เคยครับ
ผมเคยทำรากผักชีครับ
โอ้ลาบผักชีทำยังไงอะ
เวลาเอาผักชีใส่หมดถุงเลยครับ
เอาผักชีใส่หมดเลย กินแต่ผักเลยใช่ไหมคะ ไม่ใส่เนื้อเลย โอ้โห
ใช่ครับ เกลียดถ้ากินผักแบบว่า ไม่ต้องใส่อะไรครับ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
เอาข้าวเหนียวเลยไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวครับไม่ต้องใส่น้ำปลาครับ
เอาใส่ข้าวเหนียว กินผักกับข้าวเหนียว
ปุ๋ยมะนาว
อันนั้นอันนั้นลาบลาบหมูหรือเปล่า ลาบหมูใส่ผักชีแต่ใส่ผักชีเยอะหรือเปล่าคะลูก
ไม่ครับ
ใส่หมดถุง
ใส่ใส่แต่ผักเลยใช่ไหมคะ
พ่อผมเยอะครับ
ครับ ครับ
โอ้
ผักชีเต็มครับ
โอ้ผักชีเต็มเลย
กินหมดเกลี้ยงครับ
อ่า ก็ผักชีนะคะ เอาไว้ใส่ลาบนะคะ ใส่แกงจืด ใช่ไหมคะ ให้มีรสชาติ เออไม่ใช่ให้มีรสชาติสิ ให้มีกลิ่นหอม นะคะ
ใช่ครับ
จะบริโภคทั้งลำต้นแล้วก็ใบ ว่าอย่างไรคะ อ่าบางบาง อาหารบางอย่างใช้รากผักชี เอารากผักชีไปโขลก เอาไปโขลกเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ เอาไปหมักกับหมู สำหรับทำต้มจืด แกงจืดนะคะหรือว่าหมักหมูทอดนั่นเองนะคะ
หัวมากินกับกระเทียม
อ่ะต่อไปผักบุ้งใครเคยทานผักบุ้งบ้าง เคยทานไหม
เพราะบาง
โอ้ผมทำเลยครับ
หนูเคยค่ะ
เอาผักบุ้งมาทำ
ผมชอบกินผักผักบุ้งครับพี่เชื่อ
ผมว่าผักบุ้งมันจุกค่ะ
เอาเอาไปทำอะไรนะ
ผมชอบผัดผักบุ้งครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
แต่ผมไม่ได้เอามาจุ่มน้ำตาล
เฮ้ยทำอะไรกับผักเนี่ย
เอาไปจุก
ผักบุ้งนะคะ เราจะเห็นบ่อยๆเลยคือเอามาผัดใช่ไหม
ผมชอบผัดผักบุ้งครับ
ผัดผักบุ้งเออแล้วก็อะไรอีก
ผมให้แม่ผมทำให้เกียรติทุกวันเลยครับ
อร่อยไหมคะ
ผักบุ้ง
อร่อยมากเลยครับ
ดองครับ
เอออร่อยมากเลยนะคะผัดผักบุ้ง
ผัก ที่เคยกินผัก ผักผักบุ้งผักบุ้งดอง
เนี่ยถ้าถ้านักเรียนไม่ชอบทานผักนักเรียนเริ่มจากการทานผัดผัดผักบุ้งก่อนได้ ผัดผักบุ้งก็จะมีรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะหวานเค็มแล้วแต่รสชาติที่เราปรุงเลยทานง่ายเพราะ ลำต้นไม่แข็งนะคะ ผัดผักบุ้งเอาผักบุ้งไปใส่กับก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเป็นผักที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวแกงเทโพ
ครับ ใส่ก๋วยเตี๋ยวที่ผมกิน
ไม่ใส่มาม่า
ทำยังได้เลยครับ
อ่านะคะ
ใส่แกงหวานยังได้เลยครับ
เก่งมาก ต่อไปผักคะน้านักเรียนรู้จักผักคะน้าไหมคะ
ยก
คะน้าผมก็เคยกินครับแต่กับพวกเอ่อ อะไรว่าลืม
<coughs> ราดหน้า ราดหน้าไหม
เอาเอาทำทำแล้วก็เอามาราดหน้าคนครับ
ครับ ครับครับครับ เคย กินครับเคยกินครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอาจานกับข้าวมาแล้วราดหน้าอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ราดหน้าแบบนั้น
แล้วมันจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวครับ
ราดหน้าที่เป็นอาหารที่เป็นเส้นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
มันจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวครับ
น้ำหมูกรอบ
อ่าใช่คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแต่น้ำจะเหนียวเหนียวใช่ไหมคะ
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวครับ ครับ
เออเรียกว่าราดหน้า นะคะ มีราดหน้ามีผัดผัดคะน้า หมูกรอบ เคยทานไหม ผัดคะน้าหมูกรอบ
ผมเคยกิน เยอะดีเยอะดีครับ
ครับ
เคยทานค่ะ
ผมเคยกินผักคะน้ากับ
อ๋อ
ผัดผักด้วย
กับอะไรนะ
ผัดผักครับ
อ๋อผัดผักผัดผักคะน้านั่นเองนะคะ
ไม่ได้ผัดอะไร อะไร
ผัดใส่หมูผัด
ผมไม่รู้ยังไง
น้ำมันหอยก็ได้นะคะ เอาต่อไปนะคะข้อที่สี่อย่างที่สี่กวางตุ้งกวางตุ้งก็บริโภคทั้งใบแล้วก็ลำต้นนะคะ
กวางกวาง กวางกวางตุ้งน้ำมันหอย
ใช่แล้วกวางตุ้งน้ำมันหอยแสดงว่าเคยทานใช่ไหม
เคยเห็นครับไม่เคยทานครับเคยเห็นครับ
อ๋อ
อ่าเคยเห็นนะคะอร่อยมากเลย
เห็นในโฆษณาครับ
อ๋อก็จะ
โฆษณา
ก็จะเอามาผัดน้ำมันหอยได้คล้ายๆกับคะน้าเลยนะคะ อร่อยมีประโยชน์นะคะผักใบเขียวต่อไป ผักที่ บริโภคผลหรือฝักนะคะผลหรือฝักเป็นอาหารก็จะมีมะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะแตงกวาแล้วก็พริก โอ้ทั้งสี่อย่างนี้ teacher เชื่อว่านักเรียนเคยทานมาแล้วทั้งนั้นเลย ใช่ไหม
พริกพริก พริกเทเท
ครับ ครับ
แกะพริก
ครับ
เอ่อ ที่มันเห็นซีมันแบบค้างๆของซีอ่ะ
อะไรนะ
มาแบบ
ผมซื้อไม่ค้างซื้อไม่ค้างเลย คือยังไม่เห็นในปากเลย
แต่ไม่เห็นสีค้างวะ
อ่ะมะเขือเทศใครชอบทานมะเขือเทศบ้างคะ
ไม่ครับไม่ชอบ
ถ้า
ไม่ครับ
ไม่ชอบทำไมไม่ชอบคะรสชาติเป็นยังไงเอ่ย
ไม่ครับผมชอบ มันมันจะมันกินแล้วมันจะอ้วกครับ
มันห่วยแตกครับ
มันกินแล้วมันจะอ้วกครับพี่เชื่อ
มันกินแล้ว มันกินแล้วมันจะอ้วก
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก
มันไม่อร่อยครับเชื่อ
ใช่ค่ะเจอ
หนู หนูเป็นเด็กหนูอาจจะยังไม่ชอบ
มันไม่อร่อย
เพราะว่ามะเขือเทศอะจะมีรสชาติแบบเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็
เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกินนะครับกินไปแบบ
จะเลี่ยนๆ ใช่ไหม แต่ถ้าเอา
แบบไม่คำเดียวกินเลยครับแบบไม่เคี้ยวเลยครับ
อ๋อ
กินเข้าไปกันเป็นคำเลยครับ
เป็นลูกเล็กๆเข้าไปแล้วกลืนเลยใช่ไหมคะ
นี่คือวิธีกินแบบนี้ ครับ
ครับมันมันไม่
แต่ถ้าเอาไปปรุงอาหารแล้วทำสุกแล้วเขาจะอร่อยมากเลยนะคะ เขาจะมีรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ต่อไปถั่วฝักยาวใครชอบทานถั่วฝักยาวบ้าง
หนู
ครับ เชื่อครับ
ผม ผมชอบใส่ ผมชอบครับใส่กับ
อ่า
เอ่อขนมจีนครับ
อ๋อทานกับขนมจีนอร่อยนะคะ
กินผม
ทานกับอะไรอีก ทานกับลาบ ทานกับน้ำพริก
พี่ครับอันนี้ใช่ถั่วฝักยาวไหมครับ
ตำถั่วอันไหนคะ รูปที่สองค่ะ ใช่ รูปสีเขียว ต่อจาก ต่อจากมะเขือเทศใช่แล้วค่ะ
ครับ ใช่ด้วยครับ
หน้าที่ เอ่อ สามสิบเอ็ดค่ะ
แตงกวาที่ผมชอบมากเลยครับ แตงกวา
ต่อไปแตงกวา อันนี้แตงกวาเป็นผักที่เด็กชอบทานมาก
ผมชอบมากเลย แล้วมาแต่บางครั้งมันไปโดนกินครับ
เพราะว่าเขาฉ่ำน้ำ
แล้วก็ไป
ไม่ชอบครับ
มาก
ผมไม่ชอบครับ
โอ้ผมไม่ชอบ
เพราะผมไม่ชอบแตงกวาครับ
อ๋อ แล้วก็เป็นผักที่ไม่เหม็นเขียวทานง่าย นะคะ เด็กทารกเบบีเบบีทารก ก็ยังชอบทานเลย เอาแตงกวาให้ก็เอามากัดยังไม่มีฟันเลยนะ แต่กัดกัดแตงกวาแล้วนะคะ เคยเห็นไหมใครมีน้องตัวเล็กๆ
ผมครับ
ไม่เคยมีผมเป็นน้องสุดในบ้านแล้วครับ
อ๋อผมเป็นน้องสุดในบ้านแล้วนะคะ อ่ะต่อไปพริก
และยังมีน้องอีกว่าคนได้ครับพี่เชื่อ
เอาพริก พริกมีรสชาติอย่างไรคะ
ว่า
เผ็ดครับ
พริกเผ็ด
เผ็ด เผ็ดมากไหม
อร่อยมากครับ
มาก ให้พี่ดูว่าเผ็ดชิบครับเผ็ดมาก
เผ็ด มากเลยนะคะสำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็จะใส่พริกเม็ดนึงนี่คือเผ็ดมากแล้ว
แม่ไม่เป็นครับ
แต่ถ้าผู้ใหญ่ชอบกินเผ็ดมาหน่อยก็จะใส่พริกเยอะเลยใช่ไหมคะ แต่กินเผ็ดมากไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เวลาเรากินลงไปอ่ะเราจะแสบกระเพาะ
เอ๊ะผมชอบใส่พริกเยอะครับ
แสบท้องไม่ดีค่ะลูกไม่ดี
เดี๋ยว มันยังไม่ย้ายออก
นะคะ ใส่พริกเยอะไม่ดี ควรทานที่ปริมาณที่พอดีอาจจะเผ็ดนิดหน่อยให้มีรสชาติเผ็ดแต่ไม่ควรทานเผ็ดเยอะเกินไป เพราะ เมื่อกระเพาะเราปล่อยเอนไซม์มาย่อยอาหารแล้วเขาจะย่อยย่อยสิ่งที่เราทานลงไป ถ้าเราทานพริกลงไปเยอะ จะเห็นว่าเวลาต่อมาเราจะรู้สึกปวดแสบ ปวดท้องแสบท้องนะคะทรมานนะคะกว่าจะหาย เราก็ต้องทานนมทานอะไรลงไปเพื่อเพื่อที่จะให้ ไปเคลือบกระเพาะนะคะ อ่ะต่อไปประเภทที่สามประเภทที่สี่ผ่านไป ประเภทที่สามนะคะก็คือบริโภคหัวหรือรากนั่นเองอ่ะอย่างเช่นขิง บริโภคหัวหรือราก อันแรกเลยคือขิง ขิงนี่เป็นหัวหรือราก
หัวครับ หัวครับ
ใช่ไหม มันฝรั่งเหรอคะ
มันฝรั่งหัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่รากเหรอ อ่ะเป็นหัวแต่ขิงอ่ะไม่ใช่รากเหรอคะ หรือไม่ใช่ หรือใช่ หรือไม่ใช่
หัว
อ่ะต่อไปหัวหอม แล้วก็เผือก
ดอครับ
ซึ่งสี่ชนิดนี้
อันนี้หัวอยู่แล้วครับ
สี่ชนิดนี้
มันคำว่าหัวครับ
สี่ชนิดนี้ เขาจะอยู่ในดินหรือว่าพ้นดินขึ้นมาแล้ว ทั้งสี่ชนิดเลย เขาจะอยู่ในดินหรือพ้นดินขึ้นมา
อยู่ในดิน ฝั่งไหนครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา
หัวหรือรากค่ะฝั่งฝั่งซ้ายมือของเรา
ฝั่งหน้าฝั่งหลัง
ฝั่งฝั่งทางนี้
หน้าหัวครับหัว
อ่านตรงนี้ตรงนี้อ่าใช่แต่แต่เขาจะอยู่ในดิน
หัวครับ
เราจะเราจะเอาเขามาทานได้ยังไงเขาอยู่ในดินหรือว่าพ้นดินขึ้นมา
คนจริงขึ้นมา
พ้นดินขึ้นมาขิงก็ตีลังกาใบอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเจอ
หัวอยู่ข้างบน
หัว
ใช่ไหม
ครับ ไม่รู้ครับดอก อันนี้มันหัวอยู่แล้วครับ
เขาจะอยู่ในดิน
เพราะมันเป็นหัวมันทุกคนเลย
อ๋อ เป็นหัวหรือราก สิ่งที่บริโภคหัวหรือราก หัวหรือราก
เนี่ยครับพี่เจ้ามันเป็นหัวหมดเลย
อ่ะ จะอยู่ในดิน
หัวครับ
ค่ะ จะอยู่ในดินนะคะ เราจะเห็นเขาได้อย่างไร เราต้องขุดเขา ขุดเขาออกมาจากในดินก่อน ใช่ไหมคะ ขิงก็อยู่ในดิน แต่สิ่งที่เราเห็นขึ้นมาข้างบนคือลำต้นหรือใบของเขานั่นเอง ลำต้นและใบของเขานะคะ แต่ขิงหัวที่เราเอามาบริโภคอ่ะจะอยู่ใต้ดิน มันฝรั่งก็เหมือนกัน มันฝรั่งก็จะอยู่ใต้ดินนะคะ หัวหอมก็จะอยู่ใต้ดิน แล้วก็เผือกก็จะอยู่ใต้ดินนะคะ
ดาว
คุณคุณขวัญเรียก teacher ทำไมคะลูก
สอง
อะไรนะ
Teacher ภาพภาพอันสุดท้ายอะ teacher ส่งมา มันเป็นคำถามอะเขียนไหม
เขียนค่ะ เขียนแล้วเว้นบรรทัดไว้ก่อนค่ะ
แล้วคำตอบ
เขียนแล้วเว้นบรรทัดไว้ก่อน เว้นบรรทัดตอบไว้ก่อนค่ะ
อ้าวเจ้าหนูตอบแล้วอะ
ใครตอบได้ก็ตอบไว้ก่อน ตอบเลย แต่ถ้าใครยังตอบไม่ได้ก็เขียนคำถามแล้วก็เว้นคำเว้นตรงคำตอบไว้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ มาต่อนะคะ เอ่อ พืชที่บริโภคหัวหรือรากเนี่ย ทั้งหมดทั้งสี่ชนิด จะอยู่ใต้ดินนะคะ สิ่งที่พ้นดินขึ้นมาจะเป็นลำต้นและใบของเขานะคะ ต่อไปพืชที่บริโภคดอกนะคะ ก็จะมีดอกขจร สะเดา ดอกแค ดอกสโหนนะคะ นักเรียนเคยเห็นดอกขจรไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเห็นนะคะ ก็จะเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ แต่ก็ teacher อ่าช่วงฤดูฝนเนี่ย teacher จะเห็นขายอยู่ที่ตลาดเยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปดอกสะเดา นักเรียนรู้จักสะเดาไหม ดอกสะเดา
ผมไม่รู้ครับแต่ผมเคยเห็นครับแต่ผมไม่เห็นเคยเห็น
อืม
ครับ
ช่วง
จอยครับเคยเห็นหมดเลยครับ
เอาเคยเห็นหมดเลยนะคะว่าเก่งมากเลย ดอกแคเคยเห็นไหม ที่บ้านใครมีดอกแคบ้าง
แต่ผมไม่เคยเห็นดอกกระเจียวครับ ครับ
อะไรนะคะ
ครับ ครับจอย
ดอกขจร เออหายากนะคะ หายากจะเป็น
ผมไม่เคยเจอ ที่แต่ผมเคยเจอ่
เอ อ ถ้าถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านก็จะมีแต่ส่วนมากคือแบบจะเห็นในป่าจะหาจะเห็นแบบเขาจะไปหาในป่ากันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าบ้านใครปลูกก็จะมีจะเป็นเครือเป็นเถานะคะลำต้นเขาจะเป็นเถา อ่ะต่อไปดอกแค รู้จักดอกแคไหม
แค่ที่ผมเคยเจอมาก่อนครับตอนที่ผมเด็ก
บ้านใครปลูกดอกแคบ้าง เป็นต้นดอกแคดอกสีขาวมาทำแกงส้ม
ๆมาครับ
เอามาต้มกินกับน้ำพริก ดอกสโหน
น้ำพริกปลาทู
อ๋อน้ำพริกปลาทู ต่อไปดอกสโหนรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
อ๋อเป็นดอกสีเหลืองๆที่จะขึ้นใกล้ๆกับบริเวณ
รู้จักครับ
ใกล้ๆกับคลองน้ำหรือว่าเนี่ย เอ่อบริเวณที่ชื้นๆนะคะ จะเห็นดอกสโหน ในหมู่บ้านใครมีเอ่ย เป็นดอกสีเหลืองๆ ดอกเล็กๆเหลืองๆ
คุณคุณนะ
คุณคุณเดี๋ยว teacher เปิดเปิดต้นให้ดูเอาไหม เปิดดูต้นสโหนนะคะเผื่อเราเคยเห็น
เอาครับเอาครับ นายาก็มีอ่ะสิ เออใช่เลยอยู่จำได้ละ
บ้านภูผาก็มี
ดอกสลิ
เคยเห็นอยู่ ตอนที่ไปบ้านภูผา
อันนั้นมันดอกดาวเรืองไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยว teacher ให้ดูดอกสโหนนะคะ
บ้านภูผามันก็มีเด้อบ้านภูผาจะไม่ตอนที่เราไปล่าสุดอะ แถวบ้านภูผา
อันนั้นมันดอก อันนั้นมันดอกดาวเรืองเนี่ย
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
เออใช่ใช่
เป็นต้นแบบนี้เลย
จริงบ้านผาก็มี บ้านผาก็มีครับ
เอาบ้านภูผา
อ๋อจะเป็นต้นเล็กๆขึ้นแล้วก็ เป็นดอกสีเหลืองๆ
เคยเดินไปบ้าน
เคยเห็นใช่ไหมคะอ่ะ teacher จะให้ดูชัดๆ
เดินไปบ้านภูผา
เป็นแบบนี้ เห็นดอกชัดๆไหม
ใช่บ้านภูผาครับ
อ๋อบ้านคุณภูผามีเหรอคะ
ผมเคยเดิน ครับผมเคยเดินไปบ้านผู้หาครับไปเดินเดินไปไปตลาด
อ๋ออันนี้บริโภคดอก อ๋อบริโภคได้นะคะ ดอกสโหน่ที่เราเห็นสีเหลืองๆเอามาผัด ก็อร่อยนะคะ ผัดดอกสโหน่นะคะ
ไม่รู้จะผมเกือบกลับไม่ได้ผมเกือบ
เออนี่เห็นชัดๆเลย
เกือบหลงทาง
เป็นลักษณะแบบนี้
เรากลับ
เป็นดอกไม้ที่ เป็นดอกไม้ที่ทานได้นะคะ
ใช่ครับกินสดๆเลยไหมครับ
อ๋อ กินสดๆได้ ได้ เป็นดอกไม้ที่ทานได้
อย่างนี้อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ปล้นบ้านหมูหามาเลยไปปล้นไปปล้นบ้านหมูหามากินเลย
เอาทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าว ชุบแป้งทอดนะคะ ชุบแป้งทอดก็อร่อย ผัดก็อร่อยนะคะ ถ้าถ้ากินสดๆเลยน่าจะไม่อร่อยต้องเอามาปรุง เอามาแปรรูปก่อนถึงจะทานอร่อย
ผมว่า เราจับรสดีมาก็เทครับ
อ๋อ แล้วก็ทานอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ อืม มันจะเค็มนะดิเชื่อว่า
เข้าโรงพยาบาล เข้าเข้าโรงพยาบาลครับ
ก็จะเค็มนะคะ อ่ะ
เอ้
ไปป้นมะม่วงที่ดูที่มึงด้วย
ยไอ้
นักเรียนไม่ไม่เคยเห็นอะไรอีกที่
มะม่วงใช่ไหมครับพี่เจ้า
อะไรนะคะ
ตอนนี้ผมเจอคนครับเขาไปเก็บมะม่วงเขาไปไปบ้านคนอื่นมาใช่ไหมครับ
อ่า
เอามะม่วงมาล้างครับล้างไม่พอนะครับเอาไปใส่แป๊บด้วย
เอาใส่ทำไมคะ อ่ะแล้ว teacher ก็จะให้ดูขิง นักเรียนเคยเห็นต้นขิงไหม
เคยครับ
เลยครับ
อ่า นี่ต้นขิงจะมีลักษณะคล้ายๆกับข่านะคะ แต่ใบเขาจะเล็กกว่าข่า นะคะ แล้วก็กลิ่นกลิ่นของ ขิงอ่ะจะแรงจะแรงกว่า ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นใบใบค่อนข้างที่จะเล็กเล็กกว่าต้นข่า นะคะ แต่ลักษณะหัวของเขาอ่ะจะคล้ายๆกัน จะคล้ายๆกันกับข่าเลย
ผมเคยขุดมันเนี่ยครับต้นมันมันมันฝังมันจะมีต้นไม้แล้วมันก็มันจะอยู่ใต้ดินครับพี่เชอ
เออ
มันต้นมันอ่ะ
ต้นมัน อ่าลักษณะการปลูกนะคะ จะปลูกใส่ถุงดำแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้า ถ้า ใครอยากจะปลูกอ่ะไปซื้อขิงมา ขิงเมื่อเราเมื่อเราเอาใส่ดินอ่ะเขาจะเหมือนเหมือนกับข่า ถ้าเราเอาใส่ที่ชื้นๆไว้เขาจะมีรากเขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ นะคะ เราก็เพาะใส่ถุงดำแล้วเขาก็จะมีหน่อขึ้นมานะคะ แล้วก็รากของเขาจะไปดูดอาหารจากดิน ถ้าบ้านใครไม่มี บริเวณที่จะปลูกในดินนะคะ ก็สามารถปลูกในถุงดำแบบนี้ได้นะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวเราสามารถใช้พื้นที่น้อยๆได้ จะทำเป็นเอาขวดมา เอ่อเห็นคอนโดผักไหม เป็นคอนโดผักนะคะ
แล้วคอนโดผัก
แล้วก็มาซ้อนๆกันปลูกได้เยอะเลยนะคะ
ทำที่ได้จากครับ
ผัก
อ่านักเรียนเห็นไหมคะ การปลูกผักสวนครัวเห็นไหมคะ ปลูกได้หลายวิธีเลย ถ้าใครมีพื้นที่เยอะ มีพื้นที่เยอะก็อาจจะทำเป็นแบบนี้ เป็นแปลงผักแบบนี้เลยนะคะ แปลงผักลงดินแบบนี้เลย
บ้านบ้านบ้านภูผาโคตรสวย
อะไรนะคะลูก
บ้านภูผามีครับ
อ๋อบ้านคุณภูผามีข้างบ้านเลยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแปลงผัก อ๋อประหยัดเงินซื้อผัก เวลาเราอยากกินเราได้ผักสดๆใหม่ๆ ไว้รับประทานด้วย ประหยัดเงิน จะไปซื้อกำหนึ่งก็ห้าบาทสิบบาทแล้วใช่ไหมคะ เออประหยัดเงินห้าบาทสิบบาทก็ไปเด็ดมาแค่พอทานแล้วทานได้หลายวันด้วยใช่ไหม ไม่เหี่ยวไม่เน่านะคะ ก็เป็นแปลงปลูกแปลงปลูกแบบนี้ได้ถ้ามีถ้ามีพื้นที่นะคะ แต่ถ้าไม่มีพื้นที่อ่าทำเป็นคอนโดเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะอ๋อทำเป็นชั้นเลย ถ้าไม่มีที่ปลูกนะคะ หรืออาสามารถซ้อนกัน มีพื้นที่เล็กน้อยนะคะ ใช้ขวดน้ำเห็นไหมคะ ขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เอามาตัดแล้วทำชั้น แล้วก็วางซ้อนๆกันขึ้นไป ทำเป็นชั้นนะคะ ก็สามารถปลูกผักสวนครัวได้หลายชนิดแล้ว เห็นไหมคะว่าการปลูกผักสวนครัวของเราไม่จำเป็นต้องมีที่เยอะๆนะคะ มีข้างบ้านนิดนึง เราก็ทำเป็นชั้นๆขึ้น แล้วแต่ละชั้นแล้วก็ปลูกผักได้หลากหลายชนิดนะคะ ใส่กระถางไว้บริเวณบ้านก็ได้นะคะ อ่าแบบนี้ ใส่ขวดแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้นะคะ ซ้อนๆกันขึ้นไป ปาดขวดนะคะ อ่าก็ผ่าขวดออกมา เป็นลักษณะที่ที่เราจะปลูกนะคะ แล้วเราก็ไปแขวนไว้กับผนัง ซ้อนๆกันขึ้นไปเป็นคอนโดเลย คอนโดผักของเรา เดี๋ยวนี้จะเห็นว่า เอ่อ เวลาเล่น TikTok เนี่ย ดารา TikTok หรือ Instagram เนี่ย ไอ จี เนี่ย ก็จะเห็นดาราที่ปลูกผักทานเอง ดาราเขาก็จะอยู่ เอ่อ คอนโด เขาก็จะปลูกผักไว้ตรงระเบียง เขาก็จะทำเป็นคอนโดขึ้นไป หรือว่าบริเวณบ้านของเขา เขาก็จะทำเป็นคอนโดผัก
คนดังคนดังครับป้าเขารวยทุกคนเลยครับผมแน่นะผมเชื่อ
นะคะ ใช่ แต่เขาก็ปลูกผักทานเอง เพราะเขาช่วงนี้ก็ยุคโควิด เขาไม่อยากออกไปตลาด เขาไม่อยากไปซูเปอร์มาร์เก็ต เขาก็จะปลูกผักไว้ทานเองแบบนี้นะคะ ซื้อดินมา มีขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้ อ่ะ ก็ปาดขวดน้ำออกนะคะ แล้วก็มีเชือก หรือมีตะขอเนี่ยก็แขวนไว้กับผนังนะคะ หรือจะทำเป็นชั้น เป็นไม้ เป็นไม้นะคะ เป็นชั้นๆ แล้วก็สำหรับแขวนนะคะ ปลูกผักได้หลากหลายชนิดแล้วนะคะ ใช้พื้นที่นิดเดียวเองนะคะ สามารถปลูกผักได้แล้ว อ่า อันนี้จะเห็นได้ชัด นะคะ เห็นไหมคะว่าข้างหลังข้างหลังเขาจะเป็นไม้เขาจะทำตะแกรงไม้ไว้ แล้วก็ใช้ขวดนะคะ ปาดครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็แขวนไว้กับไม้แต่ละชั้นนะคะ แล้วก็ปลูกได้หลายชนิดเลยอ่าลองชวนผู้ปกครองทำดูนะคะ ถ้าถ้าใครอยากจะทำนะคะ อีก
จะหลับนะครับ
เอาผมจะหลับแล้ว อย่าเพิ่งหลับอ่ะอันนี้น่าสนใจนักเรียนดูสิเขาใช้ไม้ไผ่ทำน่าตื่นเต้นมาก ทุกบ้านนะคะ อาจจะมีไม้ไผ่แล้วก็เอาไม้ไผ่มาผ่า ใช้พื้นที่นิดนึงอ่ะ clap your hand one time two time hand up จึ๊บ hand down โอ้ไม่ไหวแล้วจะหลับแล้ว เอาอีกนิดนึงเดี๋ยว teacher จะปล่อยไปพักแล้วนะคะ ใกล้ได้เวลาพักแล้ว แต่ถ้าใครหลับไม่ฟัง teacher เดี๋ยว teacher จะปล่อยช้า ดีไหมอ๋อต้องตั้งใจฟังก่อน teacher มีรูปแบบการปลูกผักสวนครัวมาให้ดูนะคะเผื่อนักเรียนขยันหรือบ้านใครมีเมล็ด บ้านใครมีเมล็ดผักสวนครัวอ๋อนักเรียนก็มีขวดนักเรียนก็เอามาตัดขวดออกครึ่งนึงหย่อนผักอ่าแล้วก็เอาไว้หน้าบ้านได้นะคะ รูปแบบการปลูกอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจเห็นไหมคะทำเป็นชั้นขึ้น ได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ อันนี้ต้องมีผู้ปกครองช่วยทำนะคะ ถ้าจะทำในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะว่าการปลูกผักสวนครัวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะ อันนี้ปลูกผักสลัดด้วยไม้ไผ่ เราก็เจาะรูแล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ปลูกก็จะได้แล้วนะคะ ใช้พื้นที่นิดนึงเราก็ได้ผักสลัดกินแล้วนะคะ แต่ถ้าไปซื้อโอ้โหขีดหนึ่งก็แพงอยู่นะ ขีดหนึ่งก็ยี่สิบบาทละมั้งผักสลัดค่อนข้างแพงนะคะ ยิ่งปลูกแบบออร์แกนิกนี่แพงมากเลยนะคะ โลนึงก็เป็นร้อยได้นะคะอ่ะโอเคนักเรียนไหวไหมเอ่ยอ่ะ teacher ก็มีขั้นตอน ไม่ใช่ขั้นตอนสิมีวิธีการปลูกผักโดยใช้พื้นที่เล็กน้อยในการปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทวนกันก่อนว่า ผักสวนครัวที่บริโภคกันมีกี่ประเภท มีสี่ประเภท ประเภทแรกคือบริโภคใบและลำต้น ประเภทที่สองบริโภค หัว
หาเปิดกล้องหน่อย
หรือราก
หาเปิดกล้องหน่อย
สามบริโภค
หาเปิดกล้องหน่อย
ผลหรือฝัก สี่บริโภค ดอกนั่นเองใช่ไหมคะ สี่ชนิดอ่ะวันนี้ก็บรรยายก่อนเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยว teacher จะให้นักเรียนเขียนนะคะชั่วโมงนี้อ่ะฟังก็ฟัง teacher บรรยายเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะคะเผื่อนักเรียนเสาร์อาทิตย์ใครสนใจอยากจะปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองก็จะได้นำไปปลูกในวันเสาร์อาทิตย์นะคะใช้กิจกรรมทำเวลาว่างนะคะทำกิจกรรมให้เป็นประโยชน์นะคะหากิจกรรมทำช่วงวันหยุดนะคะคุณคุณอินซีกับคุณไอซ์เนี่ยบ้านติดกันเลยชวนกันปลูกผักได้ไหม
ตรงนี้เป็นขอเนาะ
จะปลูกผักได้ไหมผักจะเกิดไหม
จะปลูกไงล่ะครับมันมันไม่มี
แล้วผมก็
ใส่ขวดไงใส่ขวดน้ำอัดลมที่เราทาน
พื้นที่อะ
ผมลืมรดน้ำอีกครับพี่ชั่ว
ก็ได้ อะไรนะคะ
เดี๋ยวผมก็ลืมรดน้ำต้นไม้
ผมก็ลืมรดน้ำต้นไม้ <laughs> น่าสงสารจังเลยลืมรดน้ำต้นไม้อ่ะโอเคอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวให้นักเรียนไปพักผ่อนก่อนนะคะโอเคไหมดีไหมลูก
นี่นี่นี่ดีดีมาก
ดีมากเลยนะคะโอเค
ไปแล้วครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
อะไรนะ โอเค see you next time ค่ะ